สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 14 สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับชาวราศีกรกฎค่ะ เพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยกำลังจะได้รับผลดีจากการที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ส่งผลนะคะทำให้หลังจากวันที่ 30 นะคะเมษายนนี้นะคะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยได้รับสิ่งดีๆ ได้รับพร ได้รับสิ่งที่ตัวเองเคยกระทำมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่คุณประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งคุณธรรมนะคะ เป็นดาวครูนะคะที่ ให้ผลนะคะสำหรับคนที่กระทำในสิ่งที่ดีงามมาโดยตลอดนะคะ ครั้งนี้เขาเข้ามาอยู่ในตำแหน่งลาภะให้กับชาวราศีกรกฎทำให้ชาวราศีกรกฎนะคะ จะได้รับผลดีมากๆเลยนะคะ กับการยกย้ายนะคะของดาวพฤหัสในรอบ 1 ปีเต็มเลยนะคะ สิ่งที่ชาวกรกฎนะคะเคยทำมาทั้งหมดผลลัพธ์ดีๆจะปรากฏในปีนี้นะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังหรือว่าคิดอะไรไว้นะคะ คุณก็จะได้ดังที่คุณหวังได้ดังที่คุณปรารถนานะคะ โอเคค่ะ และนั่นนะคะคือเรื่องราวของดวงดาวที่จะทำการยกย้ายหลังจากวันที่ 30 เมษายนนะคะ คราวนี้เรามาดูกันในเรื่องของไพ่พยากรณ์กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าไพ่พยากรณ์นะคะจะบอกอะไรให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนพฤษภาคมจะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของไพ่รูนกันก่อนเลยนะคะ ว่าไพ่รูนจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎค่ะ อุรุสค่ะ อุรุสนะคะเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะคะถึงความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจทำนะคะ สิ่งที่คุณนะคะตั้งใจทำมันมาอย่างดีแล้วนะคะ ใส่พลังใส่ passion ใส่อะไรที่มันแบบเต็มที่เต็มกำลังนะคะ ผลดีงามค่ะกำลังจะตอบสนองกำลังจะสะท้อนกลับหาชาวราศีกรกฎแล้วนะคะ โอ้โห โชคดีจริงๆนะสำหรับชาวราศีกรกฎ โชคใหญ่บุญใหญ่กำลังหล่นทับสิ่งดีๆที่คุณเคยทำกำลังกลับมาให้ผลตอบรับที่ดีกับตัวคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการงานเลยละกันนะคะ ว่าเดือนพฤษภาคมชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 5 ใบนะคะ ไพ่6ถ้วยขึ้นมาค่ะ ไพ่ Strength ขึ้นมานะคะ ไพ่3ดาบค่ะ 2ถ้วยค่ะ และใบสุดท้ายค่ะ เรื่องการงานนะคะ ไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ The Emperor นะคะ โอเค ชาวราศีกรกฎหลังจากที่ตรากตรำพากเพียรทำงานมาอย่างหนักนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้หวังไว้ในเรื่องของงานของคุณแม้มันจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปบ้างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเสียใจอยากจะที่จะกลับไปแก้ไขนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ชาวราศีกรกฎที่เคยทำผิดทำพลาด คุณจะมีโอกาสได้กลับไปแก้ไขสิ่งที่คุณทำผิดพลาดนะคะ มันเป็น ลักษณะของการให้โอกาสในสิ่งที่ชาวราศีกรกฎนะคะ เคยทำผิดพลาดไปนะคะ ผู้ใหญ่นะคะจะกลับมาให้โอกาสหรือว่าให้คุณนะคะได้มีโอกาสแก้ไขอีกครั้งนะคะ และนั่นค่ะเป็นแรงผลักดันดีๆในการทำงานให้กับตัวคุณนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวในอดีตนะคะ คือผู้ใหญ่มองเห็นละกัน มองเห็นผลงาน มองเห็นความรู้ความสามารถนะคะ ที่ตัวคุณมีนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะ โอกาสอะไรก็ตามที่เข้ามาขอให้ชาวราศีกรกฎรับโอกาสนั้นไว้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานที่มีการเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้คุณทำหรืออะไรก็ตามให้คุณรับนะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ การให้หน้าที่การงานที่แบบมากขึ้น อาจจะต้องแบบไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คุณไปแล้วคุณจะมีโอกาสนะคะ ได้เติบโตในตำแหน่งในหน้าที่การงานของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณนะอย่าปฏิเสธนะ เพราะว่าดูอันนี้แล้วดูเหมือนแบบตัวคุณเองไม่อยากจะรับนะคะ ไม่อยากจะรับในเรื่องของ หน้าที่ตรงนี้หรือว่าตำแหน่งตรงนี้คุณรู้สึกว่าที่เป็นอยู่นะตอนนี้มันโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดว่าชาวราศีกรกฎบางท่านนะคะที่มีโอกาสแบบนี้มีคนมายื่นข้อเสนอให้แบบนี้นะคะขอให้คุณรับไว้เพราะนี่คือช่องทางแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานที่จะทำให้งานของคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้านะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่านะคะว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเรื่องการเงินนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ7เหรียญขึ้นค่ะ ไพ่ ราชาเหรียญขึ้นนะคะ ไพ่ Justice ค่ะ ไพ่10ถ้วยค่ะ และใบสุดท้ายนะคะไพ่1ไม้ค่ะชาวราศีกรกฎต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณโชคดีมากๆนะคะสิ่งที่คุณได้ทำมามันกำลังออกดอกออกผลละราชาเหรียญนะคะหมายถึงการได้ทรัพย์มาแบบว่าเป็นสิ่งที่คุณทำด้วยนะคะรวมถึงโชคลาภที่อาจจะมีฟลุกแอบเข้ามาละกันนะคะสิ่งที่คุณหวังเนาะพอไพ่10ถ้วยขึ้นกับราชาถ้วยแล้วมีความเป็น justice อยู่ตรงกลางแบบนี้ต้องบอกเลยนะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือมีโอกาสมากๆนะคะทั้งในเป็นในเรื่องของการงานที่ก็ดีรวมถึงโชคลาภที่อยู่ดีๆก็มาหาคุณโดยไม่รู้ตัวนะคะมีโอกาสแล้วกันนะคะในเรื่องของการเสี่ยงหรือว่าอยู่ดีๆก็มีคนเอาเงินมาให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณแฟนนะคะคืออยู่ดีๆก็แบบว่า แบ่งส่วนหนึ่งมาให้เราใช้เรียกได้ว่าอยู่ดีๆก็ได้รับลาภลอยนั่นเองค่ะมีโอกาสมากๆเลยนะคะเป็นไพ่1ไม้ขึ้นนะคะ1ไม้ขึ้นนะคะหมายถึงการหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้นะคะการเงินนะคะของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมเป็นไปอย่างดีเลยค่ะราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรนะคะมีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือน่าจะมีในเรื่องของการซื้อของหรือการเปย์นะคะให้กับตัวเองเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นการแบบว่าซื้อของให้กับตัวเองอะไรเงี้ยมีโอกาสสูงมากๆที่เดือนพฤษภาคมนี้นะคะคุณจะได้ทุกสิ่งอย่างอย่างใจนึกนั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะของชาวราศีกรกฎกันบ้างดีกว่านะคะความรักเป็นอย่างไรได้ไพ่10ไม้ขึ้นมานะคะ1ใบเนาะ ไพ่5ดาบค่ะ ไพ่10เหรียญค่ะ ไพ่8ดาบค่ะ และใบสุดท้ายนะคะไพ่2ไม้ค่ะ เรามาดูคนโสดก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎต้องบอกอย่างนี้นะคะคุณนะมีโอกาสได้เจอคนมากหน้าหลายตาเลยแต่ดูเหมือนว่าแต่ละคนที่คุณพบเจอเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่แบบ คลุมเครือกับคุณไม่ได้แบบว่าเปิดเผยทุกสิ่งอย่างออกมาให้เห็นชัดเจนนะคะ มันก็เป็นการคุยกันในลักษณะที่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะ เลยทำให้นะคะคนโสดชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมยังคงต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสมมติว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีคนคุย มันก็จะอยู่ในช่วงของการอึดอัดที่มองไม่เห็นลู่ทางหรือว่ามองไม่เห็นหนทางเลยอะค่ะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพัฒนาไปแบบไหนนะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็มีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ บ้างเล็กน้อยมีการทะเลาะกันบ้างนะคะ มีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันนะคะ รวมถึงการทำงานที่ค่อนข้างที่จะหนักด้วยกันทั้งคู่นะคะ ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกันนะคะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะคะ ความรักของคุณยังอยู่ในขั้นที่ดีอยู่นะ ยังแบบไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลหรือน่าเป็นห่วง มันจะมีแค่เวลาที่ดูเหมือนช่วงนี้ตัวคุณเองไม่ค่อยได้มีเวลาให้แก่กัน ไม่ได้เอาเวลามาใส่ใจดูแลความรู้สึกกันเหมือนต่างคนต่างทำงานนะคะ ถ้าเป็นไปได้เดือนพฤษภาคมหาโอกาสนะคะ ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนด้วยกันสักนิดนึงนะคะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยราบรื่นแล้วก็ดีงามเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วสุขภาพของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ1ใบนะคะ2ดาบค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะ อยากให้คุณแบบว่า ไม่เคร่งเครียดจนเกินไป เพราะว่า พอเป็นไพ่2ดาบขึ้นเนี่ย มันทำให้มองเห็นว่าความคิดความวิตกกังวลของคุณนะคะ มันจะทำร้ายตัวคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของไมเกรน การปวดหัวข้างเดียวนะคะ หรือว่าการนอนไม่หลับนะคะ อันนี้ก็ต้องรีบดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะคะ ก่อนที่มันจะลุกลามไปในเรื่องของอื่นๆนะคะ เรื่องของอาการปวดหัวนอนไม่หลับก็ต้องทำให้จิตใจของคุณผ่อนคลายนะคะ ก่อนที่จะนอนนะคะ งดใช้โซเชียลสักพักหนึ่งมันจะทำให้การหลับของคุณดีมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วทั้งหมดก็เป็นคำทำนายของเดือนพฤษภาคมนะคะ ของชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ ปิดท้ายจากไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ว่า Oracle จะแนะนำอะไรกับชาวกรกฎนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Milk and Honey ค่ะ Observer นะคะ และใบสุดท้ายค่ะ Between World นะคะ ชาวราศีกรกฎต้องบอกอย่างนี้ค่ะ Milk and Honey มันหมายถึงนะคะ การที่คุณนะคะจะต้องให้ความสุขกับตัวเองบ้างนะคะ หาเวลาพักผ่อนบ้างนะ Observer นะคะ การที่คุณนะคะจดจ้องอะไรมากเกินไปนะ มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความวิตกกังวลนะคะ คุณอาจจะตอนช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรัก คุณอาจจะมองสิ่งต่างๆรอบตัวของคุณเนี่ย มันมีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างไปกับคนอื่นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความเห็นต่างดีกว่า เป็นความเห็นต่างที่บางครั้งอาจจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งได้นะคะ ก็อยากจะให้นะคะ ลดทอนตรงนี้ลงนิดนึงนะคะ เพื่อที่เดือนพฤษภาคมเนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณน่ะมีความสุขมากขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ เมื่อเราจิตใจผ่อนคลาย จิตใจมีความรู้สึกที่ดีแล้วอะค่ะ มันสามารถที่จะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภนะคะ เข้ามาหาตัวคุณด้วยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นคำทำนายประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ขอให้ชาวกรกฎนะคะ โชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านโหรอุษาสนันท์แห่งนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ